ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผาตัดกับการต้อนรับด้วยน้ำฝน ยินดีต้อนรับสู่ผาตัดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อะไร คุณว่าคุณจะจบด้วยเวลากี่ชั่วโมงครับ คุณนุก
ถ้าตามแล้วจริงๆมีวางไว้เป้าหมายครับประมาณแปดชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงเนาะเริ่มมาคิดว่าพี่จะจบด้วยเวลาเท่าไหร่
จบพร้อมกันเลยครับ
จบ <laughs> จูงมือเข้ามาเลยนะ จานฮะ
ครับ
จานใช้เวลาอะไรดีตอนนี้
กี่กิโลนะครับ
สามสิบโลครับ cut off เก้าชั่วโมง
สามสิบโล สามวันนะ
สามวัน
ดูแล้วหลงไอ้เหี้ย
ผาตัดยากไหมครับ
ยากไหมครับ
วิ่งยากไหมวิ่งยากไหม
ก็พอได้เหมือนกัน
พอได้
นี่เล่าครับ
เอาโห
อุ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อย
โอ้โห
คือผมอยากบอกว่า ผมครั้งแรกครับ
เวอร์จินเหรอ
เก็บไว้ให้ลูกหลานดู
ซ้อมสไลเดอร์ได้
ทำละ นี่เนี่ยมันไม่ไผ่เนี่ยไม้ไม้ดีๆมึงหาไม้ดีๆไป
กิโลละ
หก โลครึ่ง
เออทำอย่างนี้ซ้ำอีกห้ารอบ ครบ สามสิบโลเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อย
อีกนิดเดียวฮะ รองเท้าส่งกางเกง เกงส่งแรงขา ขาส่งก้น ก้นส่งลำตัว ลำตัวไม่ส่งอะไรเลยไป ตอนนี้ก็ ประมาณโลที่สิบครับ เห็นวิวเมืองแล้ว ในที่สุดก็เจอกันอีกครั้งนะเพื่อน
กูมัวถ่ายรูปกูเลยช้า
ในที่สุดแล้วก็มาถึง checkpoint อีกรอบนึงครับ
เหี้ยแม่งเหลือนิดเดียวเองว่ะ
มาเลยครับ เออทุกคน อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อน ที่แบตมือถือจะหมดนะฮะ ก็ โอ้โคตรเหนื่อย ตอนนี้ขึ้นมา สิบแปดจุดห้าแปด แล้วครับ
คือดำไป
เฮ้ย
ครับอ่า สามหนึ่งหนึ่งแปดครับยินดีด้วยนะครับ
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย โอ้ โอ้
ที่นี่เขาก็มีข้าว
แวะแวะกินข้าวเหรอ
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ครับยินดีด้วยนะครับ
กินกาแฟมึงดูประสบการณ์
เฮ้ย เออ เอาหน่อย แวะเซเว่นมาเนี่ย แวะเป็นไงครับ
ลงผมลงทาง
หลงทาง
ผมไปแบกรูทใหม่มา
โอ้สวยไหมสวยไหมข้างบนสวยไหม
สวยมาก
อ่า
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น
ไม่รู้ว่าทันเวลาที่ตั้งไว้หรือเปล่า แต่ว่าทันเวลา cut off ไปรับเสื้อ
ไม่
finisher ด้วยนะครับ
เขาตั้งไว้สามวัน
ตั้งสามวัน
อ่า
ตอนแรกว่าจะอยู่ต่ออีกสาม
ทันอยู่
กลับไปใหม่
<laughs>
สามสิบนาที
เออจัน